จำบัญชีอีเมลไม่ได้ ลืมบัญชีอีเมลของตัวเอง ทำยังไงดี ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูว่าโทรศัพท์ของเราเนี่ยได้ทำการสมัครบัญชีอีเมลไว้กี่บัญชี หรือมาดูในกรณีที่เราลืมบัญชีอีเมลนะคะ อันดับแรกก็ให้เราหาแอปพลิเคชันที่เขียนคำว่า Gmail หรือว่าอีเมลก็ได้ค่ะทุกคนที่มีหน้าตาแบบนี้นะคะ ถ้าเจอแล้วกดแตะเข้าไปหนึ่งทีค่ะ จากนั้นเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้เป็นเป็นหน้าตาจดหมายของอีเมลของเราเนาะ ทีนี้ให้ทุกคนสังเกตไปที่ มุมบนขวามือค่ะทุกคน มุมบนขวานะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเจอแล้วกดแตะไปหนึ่งทีค่ะ จากนั้นระบบเขาก็จะโชว์ บัญชีอีเมลในเครื่องโทรศัพท์มือถือของเรา ซึ่งของน้ำเนี่ยก็มีทั้งหมดสี่บัญชีด้วยกัน และนี่นะคะก็เป็นวิธีการเช็คว่าบัญชีอีเมลของเรามีกี่บัญชี หรือว่ามาดูว่าเรามีบัญชีอีเมล อยู่กี่อัน สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ